เหนื่อยก็เอาเพลงช้ามั่งก็ได้
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
อะไรนะ ไม่เหนื่อยฝั่งนี้อะไรนะ ให้เหนื่อยไปนอน
ลูกยังไม่เหนื่อยเลย
เอาเพลงเร็วอย่างเดียว
ลูกยังไม่เหนื่อย
ลูกยังไม่เหนื่อยโอ้ยไม่เหนื่อยครับวันนี้ energy เต็มครับ ขอบคุณครับอันนี้ช่อให้ผมใช่ไหมขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยน่ารักมาก
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
อันนี้ของคุณแม่แม่ปองขอบคุณมากครับ นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ของ แม่เป้เองโอ้ยน่ารักมากเป็นดอกกุหลาบที่ช่อใหญ่มาก ขอบคุณครับน่ารักมาก อันนี้ช่อนี้ต้องรดน้ำวันละกี่ครั้งแม่ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ของแม่ติ๊กอเมริกาอุ้ยน่ารักมากมาเป็นแบบลูกโป่งนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เอาให้น้องคนนี้เหรอเลี้ยงยังไงเนี่ย เราไม่ใช่
ภาพนี้ถ่ายวิดีโอแล้วถ่ายวิดีโออยู่
ไม่เลี้ยงเหรอ ขอบคุณครับขอบคุณครับมาไหมมากับพี่ไหม ไม่ไป
ภาพไหนภาพไหน ลูกหลานนี่เหรอ
นี่น่ารักมาก
ได้
อ่ะ นี่
นิ่มไหม
นี่อาพายเขินนะ
เดี๋ยวไปดูแล้วเอาภาพจะเอาภาพที่ไหนภาพผมถ่ายแล้วเอาที่
ไปไหม
ผมถ่ายแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะลงที่ไหน
น้องชื่ออะไรนะเมื่อวานไปด้วยนี่ของขวัญใช่ไหม ออนดาใช่ไหมเมื่อวานใครอ่ะ
น้องของขวัญน้องของขวัญ
เมื่อวานอีกคนนึงใช่ไหม
FC ฟันน้ำนม
FC ฟันน้ำนมโอ้โหของแท้เลยอันนี้ อันนี้ของแม่ลินใช่ไหมขอบคุณมาก
น้องสาวแม่คนนี้ไม่มีฟันปลอม
น้องสาวแม่
รุ่นนี้ไม่มีฟันปลอม
รุ่นนี้ฟันปลอมโอ้โห ขอบคุณครับ
รุ่นนี้ฟันปลอม ฟันน้ำนม
ขอบคุณครับ โอเค แม่มาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ไม่ได้อ้วนบอกแล้วรุ่นนี้ฟันปลอม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอ้ยวันนี้ได้รับ
เมื่อวานรุ่น
เดี๋ยวไปลง
รางวัลได้รับกำลังใจเพียบเลยขอบคุณมากนะขอบคุณทุกคนมาก
ในลง จะภาพที่ไหนอ่ะ ถ่ายแล้วจะที่ไหนอ่ะ
ให้ร้อยกลับไปร้านเลยนะฮะ ครับขอบคุณครับ
แม่ลอตเตอรี่
แม่ลอตเตอรี่แม่ชื่อลอตเตอรี่ไปแล้วเหรอแม่ จริงๆแม่ชื่ออะไรไหนบอกทุกคน แม่วิครับ แม่วินามสกุลลอตเตอรี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับได้
แม่อะไรแม่ปา
แม่พัทรามาจากไหนอะ พิษณุโลกเลยนะแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยากบอก
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะฟ้องลูกเดี๋ยวจะฟ้องลูกนะ
โอ้ ไปช่วงนี้ครับผมสนุกกันต่อแบบรวดเดียวจบเลยครับมา โดนอกโดนใจทุกคนแน่นอนครับ ลืมพูดสิมา เชื่อ เฮ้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  เชื่อ แต่งโตมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดมาโชว์คือคักแท้นออายต่างบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวต่างบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอโอ้ โอละนาอายเชื่อ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมองค์สีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวรอองค์สีเย็นน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวรอโอ้พ่อคุณลูกรอ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ฮะโอละนา เฮ้ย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  โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ ฮะโอละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืมลืมลืมหัวสิบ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  ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยเร็ว สุดยอด มาแต่งตัวมาแฟนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแฟนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดมาโชว์คือกับแท้นออายต่างบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวต่างบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ ฮะโอละนายเชื่อ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อม องค์เซียนน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวรอ องค์เซียนน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวรอโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ ฮะโอละนาย ชะเฮ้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  โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้ ฮะโอละนา ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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  ยกไปยกไปยกไปทุกคน ไป เอาเลยฮะขอบคุณครับผม ของแท้